ກູນີ້ນະ ນ້ຳໄຫຼໄຟສະຫວ່າງ ຫົນທາງສະດວກ ຟາດຕັ້ງແຕ່ດີຜີຈົນຮອດ
โอ้ยบ้านพ่อบ้านแม่มึงยังบ่มีรถไฟทางด่วนซ้ำโคตรแม่มึงกูมีหมดแล้วเขื่อนไฟฟ้ากูมันจักร้อยเขื่อนโคตรแม่มึงมึงเห็นบอกเขาจะคนมีเงินเขาจะมาลงทุนอยู่บ้านกูหั่นมึงยังสิว่ากูสิทุกข์อีกโอ้ยบักกูขี้มึงเงินบ่ฮู้หยังมือคีย์บอร์ดเลงคีย์บอร์ดลิ้นคอมพิวเตอร์เป็นหนึ่งมีโทรศัพท์ในมือเว้าไปเลยลาวสิล่มละลายสิลุบสิจมประชาชนทุกข์ยากทุกโคตรแมงบ่จุกูเมาคุเมอเบียร์กินจนหากกินจนขี้ออกพุ่นบักควาย
เจ้ามีตาเบิ่งบ่นี่อันอ้ายอ้ายอันคันเส้นทางยังเป็นแบบนี้เนี่ยค่อยจะบ่ได้ผัวใดก็คือค่อยจะบ่มีผู้บ่าวมาหาค่อยอะนะเพราะมันเส้นทางแบบนี้เด้หลวงพระบางไปอุดมไซเนี่ยนะมีแต่บอนนี่แหละค่อยว่าคันข้าเจ้าบ่แป้งเนี่ยค่อยจะซื้อปลามาปล่อยนี่ได้เส้นทางหลวงพระบางไปอุดมไซจ้าก็คือน้ำลกแห้งมึงแม่ค่อยว่ามันบ่เหมาะกับการมันบ่เหมาะกับการสัญจรมันเหมาะกับการเลี้ยงปลาเท่านั้นเพิ่นบ่
ในเมืองนะบ่แม่นบ้านนอกนะในเมืองเด้นี่เห็นบ่ในเมือง
โอ้ยล่มเลยนี่นะเดี๋ยวขึ้นแล้วนะโอ้ยบักเลิกปลาโทมเป็นขุมตัวดิฮะปลาโทบวกเขาเริ่มเพิ่มสิมาแก้ไขก็บอกเลยเจ็บ
นี่เด้อบ้านข่อยนะเห็นบ่รถซิ่งก็จะกำลังมาแก่มาช่วยลากขึ้นเอารถซิ่งนี่มาแก่ลากดึงขึ้นมานะกำลังช่วยๆกันลองกินออนเด้อเมืองวังเวียงเฮาเด้อนี่เด้อ
เอาแห้งเอาแห้งเออ
เกมฝาหม้อนะครับ วันนี้ผมได้ลงพื้นที่มาเมืองต้นเพิ่งแขวงบ่อแก้วสปปลาวครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์กับพี่น้องสปปลาวว่าเขามีความรู้สึกแล้วประทับใจยังไงกับถนนเส้นนี้ครับที่จราจรไปมาแล้วมีความสุขแล้วก็ยิ้มไปด้วยครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อสมศักดิ์
ผมจะถามว่าวันนี้คุณรู้สึกและก็ประทับใจยังไงกับถนนเส้นนี้ครับที่เห็นผู้คนจราจรไปมาแล้วมีความสุขครับ
รู้สึกดีใจได้ แล้วก็เรื่องประทับใจก็คือเห็นทุกคนคอยไปคอยมาในการสัญจร
อ๋อ
แม่นแล้วก็รู้สึกถึงความสามัคคีของทุกคนนะ
แสดงถึงเห็นความสามัคคีใช่ไหม
แม่นแม่นแม่น
ยังไงครับผม
ความสามัคคีก็คือว่าไผมาฮอดจุดนี้ก็ต้องได้คอยไปคอยมาแบบสามารถแบบร่วมกันได้คอยขี่ตามสบายนะ
อ๋อถ้าเป็นถนนที่อื่นคือแบบวิ่งไปนานแล้ว
แม่ก็จะขี่ขี่ไวนะ
อ๋อครับนี่ก็คือเป็นข้อดีของถนนเส้นนี้ที่เห็นคนสามัคคีหนึ่งคือเห็นความสามัคคีสองคือความประทับใจที่เห็นรอยยิ้มของประชาชนที่ได้ขี่จราจรไปมาแล้วมีความสุขใช่ไหม
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าบอลอื่นก็ขี่ไวได้อยู่นี่ก็ขี่ซะ
อ๋อครับ
โอเคแล้วก็เฮามีสตูดิโอฟ้าหมออยู่ข้างหลังนี่
อ๋อฝาหม้อสตูดิโอใช่ไหม
แม่นแม่นสำหรับผู้ใดอยากถ่ายแบบเออลูกลาวอังคารนี่เขาก็สามารถถ่ายได้เด้
เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าแบบสตูฝาหม้อของเราสามารถถ่ายแบบลุกแบบดาวอังคารได้เลยเหรอ
ได้แบบดวงจันทร์ก็ได้
อ๋อปกติเห็นเขาถ่ายอยู่วัดอยู่แบบธรรมชาตินี้คือเราถ่ายดาวอังคารขึ้นมายืนจุดนี้แล้วก็ถ่ายแบบออกมาเป็นที่ดาวอังคารเลยใช่ไหม
แม่นแม่นเพราะมันมีหลุมอุกกาบาตเด้นี่
โอ้
นี่นี่มันเป็นหลุมเป็นหลุมนี่สามารถให้แบบอยู่ลาวเลยด้วย
อ๋อครับผมโอ้โหเป็นสิ่งที่แบบประทับใจอย่างหนึ่งครับผมซื้ออะไรนะครับ
ซื้อน้อย
ซื้อน้อยเหรอครับผมจะถามว่ามีความรู้สึกและประทับใจยังไงกับถนนเส้นนี้ครับผม
เออรู้สึกประทับใจหลายเพราะว่าจะเห็นผู้คนแบบใจเย็นก็คอยขี่รถช้าๆลงทั้งๆที่เขาเจ้าเคยเป็นคนที่ใจฮ้อน
ช่วยให้คนที่ใจร้อนมาถนนเส้นนี้คือใจเย็นลงใช่ไหม
แม่นแล้ว
อ๋อแล้วยังไงต่อครับผม
แล้วก็จะเห็นเพราะว่าเขามาเปิดหานอยู่นี่เห็นหนทางเป็นอย่างนี้ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเห็นคนค่อยๆขี่ช้าๆมาแล้วก็จะเห็น
อ๋อ
เขาพร้อมเลย
คือให้คนขี่ช้าๆมาแล้วก็คุยกันได้แล้วสามารถดูว่าร้านเราขายอะไรบ้างใช้บริการอะไรบ้างก็คือเป็นจุดขายของเราได้ใช่ไหม
แม่นแล้วแม่นแล้ว
นี่ก็คือสิ่งประทับใจของพี่น้องสปปลาวครับกับถนนเส้นนี้ครับผมวันนี้อยู่กับผมดีเจมฝาหม้อ
นำพาของพรรคตลอดระยะ หกสิบ ปีผ่านมาเว้าได้ว่าประเทศชาติของพวกเรานี้มีการเติบใหญ่ขยายตัวอย่างรอบด้าน เอ่อซึ่งได้ว่าบ่มียุคใดสมัยใดที่รุ่งเรืองเหลืองเลื่อมคือปัจจุบันนี้ได้ไปฮอดไปถึงพนักงานพวกเราได้ไปฮอดไปถึงและก็ได้เอาใจใส่ศึกษาอบรมนำพาพ่อแม่ประชาชนบรรดาเผ่าเฮ็ดอันใดให้แก้ไขความทุกข์ความยากอันนี้เป็นความเป็นห่วงเป็นใยของพรรคของรัฐ
ดีใจหลายมีหยังบ่เทียบเท่าบ่ได้บุญคุณของพรรคที่ว่าใหญ่ดวงที่สุดต่อรุ่นสืบทอดพวกเฮานี่นะอยากให้พยายามซอกหูหำเฮียนเดินตามพรรคและนับมือนับจะ ก้าวหน้าและขยายตัวหลายก็นี่อีกตื่มรุ่นลูกรุ่นหลานก็แม่นว่าจะเป็นเจ้าของประเทศชาติจะเป็นเจ้าของดินรอนตอนหญ้า
ชมเชย ชมเชย ชมเชย